สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้เอารองเท้า New Balance 327 นะครับ เป็นการ collab ระหว่างดาวยี่ชาวนะครับ ดาวยี่ชาวเนี่ยเขาเป็น ดีไซเนอร์ครับ ที่ผมดูข้อมูลมานะ เขาเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งที่อยู่ในนิวยอร์กนะครับ เขาก็ทำการ collab กับ New Balance นะครับทำรุ่นนี้ออกมา ครับ ก็รุ่นนี้ทำการวางจำหน่ายครับที่เว็บ Greenhouse นะครับ ของอเมริกา ครับในวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนหลังจากนั้นในวันที่ 23 เนี่ย ก็ทำการขายที่ Foot Locker นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปตามกันดูนะครับ ในส่วนของเว็บ Greenhouse เนี่ยคือหมดละ หมดเรียบร้อยแล้วโซเอาแล้ว นะครับ โอเค มาดูกันในความพิเศษของรุ่นนี้มันเป็นแบบไหนนะครับ โอเค กล่องภายนอกนะครับ ก็กล่องภายนอกน่าจะ ไม่แตกต่างกับ 327 รุ่นอื่นๆนะครับ โอเค มาดูภายในกันครับ ก็ เป็นของ Greenhouse นะครับ รองเท้า ก็รุ่นนี้เขาก็จะใช้โทนเป็นโทน เป็นสีกลมนะครับ สีกลมค่อนข้างเข้มเลยทีเดียว นะครับ มาดูข้างขวากันก่อน ครับ ตัว N เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ไล่โทนครับ เขียวเข้มเนาะมาอ่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี้ ก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ เทาอ่อนๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มีปั๊ม นะครับ ปั๊มลงไป เป็น WNL นะครับ เนาะ ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย เป็น WNL นะครับ คือ รุ่นนี้เขาชื่อรุ่นว่า We Need Leaders นะครับ โอเค นะครับ 327 โอเค ตรงนี้เขาเขียนว่า We need leaders นะครับ โอเคเนาะ ป้ายรองเท้าสีเขียวนะครับ ฝั่งด้านใน ครับเราเขียน We need leader ครับ เขียนว่า all roads lead back to the street นะครับ มองในกล้องอาจจะมองเป็นโทนดำๆ แต่ผมดูด้วยตาเปล่านี่มันเป็น น้ำเงินนะครับ น้ำเงินแบบ กลมแบบเข้มๆหน่อยอ่ะ ครับ นี่เป็นกำมะหยี่นะครับ สีฟ้าฟ้า ฟ้าเข้มเนาะ น้ำเงินนะเนาะ <laughs> โอเค ก็ตัดพื้นด้วยสีเขียวนะครับ พื้นสีเขียว ส่วน ข้างซ้ายครับ ข้างซ้ายเหมือนกันครับ เหมือนกันเลย นะครับ WNL นะครับ We Need Leaders นะครับ สายเชือกผูกรองเท้าให้มาเฉพาะสีขาวนะครับ ไม่มีเอ็กซ์ตร้ามาให้นะครับ คืองาน New Balance ต้องยอมรับว่า คือการตัดเย็บการ Assembly นี่เขาแบบ ทำดีครับ งานค่อนข้างสะอาด ไม่ แบบทิ้งคราบกาวแบบเลอะเทอะแบบ จนแบบ ยังไงเหมือนเห็นชัดเหมือนกับ ของ Nike นะครับ ต้องยอมรับว่า Nike นี่แบบงานคือ ช่วงหลังมากาวแบบคราบกาวเยอะมาก คงเป็นเพราะน่าจะเรื่องยอดการผลิตนะ ผมว่านะ ผลิตปริมาณมากอะไรเงี้ย ก็ด้านในตรง นี้นะครับ เขียน The Intelligent Choice นะครับ ก็ 327 เนาะ ป้ายนี้เขาบอกว่า Made in China นะครับ Made in China โอเค Made in China ดูพื้นกัน ก็เหมือนกันนะครับ เป็นสีเขียวเนาะสองข้างเหมือนกัน เขียนว่า WNL นะครับ We Need Leader นะครับ นะครับ โอเค สองข้างเหมือนกัน ครับ ก็ ถ้าใครชอบโทนแบบนี้นะครับ สไตล์แบบนี้เนาะ ครับ ก็ลอง หาคนหิ้วกันดูนะครับ น่าจะมีหลงเหลือไปถึงไทยเนาะ โอเค ส่วนวันนี้ ยังไงฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำการ ผลิตคลิปเรื่อยๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ